ครับมาดูกันแล้วนะครับคลิปนี้ นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานนำเข้าครับผม นะครับ นะครับในคลิปของหม้ออบนี่นะครับสเตอร์ไลเซอร์เนี่ย ผู้ติดตั้งนะครับเป็นผู้รับเหมานะครับ ฝั่งมาเลเซียนะครับ เหมาการติดตั้ง นะครับ ท่อ steam ครับนะครับ ตัวนี้ body ของมันกับปากทางออกขาวกันครับ ก็เป็นท่อ steam ด้านข้าวครับ inlet นะครับ ออกตามครับผม ครับผมมาจากด้านบน ก็ลงมาดูด้านหลังครับ นะครับ นี่ครับ ด้านล่าง ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารนะครับเห็นในการรองรับหม้ออบนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ การล้างรองรับ hopper การรับผลปาล์มที่ออกมาจากการอบนะครับผม ครับเดี๋ยวไว้ตรงนี้ไว้ทางนี้สั้นๆเดี๋ยว มีเวลาผมจะ ขึ้นไป บนเล่มครับมีเวลาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ครับผมกลับสวัสดีครับ